การค้ายาเสพติดครับได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบหลากหลายมากขึ้นครับทางปปส.เองเนี่ยมีการเดินหน้ายึดอายัดทรัพย์สินจากการค้ายาเสพติดและก็ตัดสภาพคล่องการปราบปรามยาเสพติดทุกมือนะครับทุกระดับตัดวงจรการค้ายาเสพติดให้สิ้นซากไปสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนติดตามจากซีรีส์นะครับยึดหยุดยาในตอนนะครับยึดทรัพย์เครือข่ายยาเสพติดครับ
จัดการกับผู้ค้ายาอย่างเด็ดขาด โดยต้องระบุและกำหนดกรอบระยะเวลาที่จะปราบปรามต้องไม่เกิน 90 วัน
ปัจจุบันองค์กรอาชญากรรมที่ทำรายได้สูงสุดในโลกคือการค้ายาเสพติด โดยระดับสากลได้มีความเห็นที่ตรงกันว่า การจะแก้ปัญหาต้องจัดการที่ตัวเงินหรือทรัพย์สินที่ผู้ค้ายาครอบครองไว้ หากจำกัดเพียงตัวยาเสพติด ก็จะไม่สามารถขยายผลถึงตัวการรายใหญ่ได้ อีกหนึ่งแนวทางที่จะช่วยทำให้การจับกุมปราบปรามเครือข่ายค้ายาเสพติดเห็นผลชัดเจนขึ้น คือประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่ ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ โดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด หรือปปส.ขยายผลอายัดทรัพย์สินที่ได้มาจากขบวนการค้ายาเสพติดได้มากขึ้น ทั้งยังสามารถดำเนินการย้อนหลังได้เป็นระยะเวลาหลายปีโดยไม่มีกำหนดขณะที่กฎหมายฉบับเก่าให้เวลาผู้ต้องหาพิสูจน์ทรัพย์ภายในระยะเวลา 8 ปี แต่กฎหมายฉบับใหม่ปรับเวลาให้รวดเร็วมากขึ้น หากไม่ชี้แจงที่มาที่ไปของทรัพย์สินได้ จะถูกยึดทรัพย์ภายในเวลา 2 ปี รถยนต์ นาฬิกาหรู โมเดลการ์ตูนดัง มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ และทรัพย์สินต่างๆที่ยึดได้จากขบวนการยาเสพติด เมื่อศาลพิจารณาแล้ว จะนำเข้ากองทุนป้องกันและปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการป้องกันปราบปรามบำบัดรักษา ฟื้นฟูสมรรถภาพ และฟื้นฟูสภาพทางสังคมผู้ติดยาเสพติด และช่วยติดตามช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดรักษาจากการเดินหน้าปราบปรามยาเสพติดของกระทรวงยุติธรรม 7 เดือนที่ผ่านมา อายัดทรัพย์สินตัดวงจรยาเสพติดไปแล้วกว่า 5,000 ล้านบาท ทั้งยังดำเนินคดีฐานสมคบช่วยเหลือวงจรค้ายาเสพติดกว่า 1,551 ราย การต่อสู้กับยาเสพติดและแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ต้องบูรณาการจากทุกภาคส่วน ให้ท้องถิ่นชุมชน เป็นตัวตั้งสำคัญ พร้อมนำความรู้นวัตกรรมใหม่เข้ามา เช่นตั้งหน่วยข่าวกรองทางการเงิน เพื่อสกัดกั้นผู้ค้ายา
นอกจากใช้องค์ความรู้ที่เป็นประสบการณ์เดิม เราใช้หลักวิชาการและนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามา ซึ่งอาจจะต้องมี ในบางส่วนที่เคยประสบความสำเร็จและเลิกทำไป เช่น 1 อำเภอ 1 ศูนย์บำบัด ที่เคย มีประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะต้องหยิบยกขึ้นมาอีกที หรือ ผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่รายย่อยเนี่ย อาจจะต้องมี หน่วยข่าวกรองทางการเงินเพื่อขจัดพวกนี้
อีกหนึ่งสิ่งที่สังคมให้ความสนใจไม่น้อย คือการนำทรัพย์สินของผู้ค้ายาเสพติดที่จับกุมและยึดได้ มาเปิดประมูลขายทอดตลาด ซึ่งในอดีตประมูลได้มากถึง 4,000 ล้านบาท อีกทั้งใช้ยุทธการเด็ดปีกผู้ค้ารายย่อยนำไปสู่การขยายผลไปสู่เครือข่ายรายใหญ่ทั่วประเทศ
ดำเนินการปิดล้อมตรวจค้นแล้วก็จับผู้ค้ารายย่อยในพื้นที่ การจับผู้ค้ารายย่อยในพื้นที่จะนำไปสู่อะไรครับ จะนำไปสู่การยึดทรัพย์ริบทรัพย์ แล้วก็ดำเนินการในคดีสมคบ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมให้นโยบายกับทางทั้งตำรวจเองกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าต้องดำเนินการทำโครงการเด็ดปีกผู้ค้ารายย่อยในพื้นที่เดือนละอย่างน้อย2 ครั้งโดยปปส.จะจัดสรรงบประมาณไปให้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ดำเนินการมาตั้งแต่ 1 ธันวาคมปี 66 แล้วครับทำมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็สามารถที่จะจับกุมผู้ค้ารายย่อยในพื้นที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ กว่าในช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ย 37%
ในยุคที่ขบวนการค้ายาเสพติดปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลากหลายมากขึ้น ปปส.จึงเข้มข้นเรื่องการอายัดทรัพย์สินจากการค้ายาเสพติด เพื่อให้ผู้ต้องหาได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ ปรับสภาพคล่องทางการเงิน เพื่อยับยั้งการลงทุนค้ายาในครั้งต่อไป ทั้งยังทำให้ผู้ต้องหาเกิดความเกรงกลัวต่อการกระทำความผิด เพราะนอกจากจะได้รับโทษทางอาญาให้จำคุกแล้ว ก็ต้องถูกยึดทรัพย์ด้วย